Wow.
นกกับเสียงดีขนาด นี่ ใส่เลยคล้ายๆคล้ายๆอบพี่น้อง นี่ ทิมไว้ประมาณ15นาทีแล้วพี่น้อง เปิดหม้อ โอ้ได้ทีแล้วพี่น้องน้ำ
มื้อนี้มีเมนูมานำเสนออีกแล้วพี่น้อง เป็นเมนูอบเอี่ยนหรือว่าขั่วเอี่ยนเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็นำเครื่องเคียงเรามาคั่วก่อนมีบักเผ็ด มีกระเทียม หัวหอม แล้วก็ใบขี้หูดต่างๆเนาะพี่น้องนึ่งข้าวฮ้อนๆพี่น้องบัดนี้ได้ข้าวใหม่มาเนาะแม่เฒ่าเพิ่นเอาข้าวมาฝากพี่น้อง นี่แหละเนาะเลือดอีสานเลือดลาวนี่โอ้มันก็ต้องข้าวเหนียวของแท้มันต้องแบบนี้เนาะ เพิ่นพากินมาตั้งแต่น้อยพี่น้องเอ้ยกินกับหยังก็แซ่บข้าวเหนียวเฮานี่สมัยตอนยังน้อยพี่น้องโอ้ทุกข์ยากแฮงเนาะบายเกลือก็ยังแซ่บพี่น้องไปไร่ไปนานี่โอ้ยบ่ต้องหาหยังหลายเนาะได้ปลาแดกถุงหนึ่งแก้มผักแก้มมีนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วกับข้าวเหนียวเฮานี่ปั้นใหญ่ๆฮ้อนๆคือช่วงนี้กำลังเข้าหน้าหนาวเนาะพี่น้องข้าวจี่ทาไข่นี่แฮ่งคักเนาะ
สองตัวเนาะ ล้างให้สะอาดสะอาดเนาะครับความคาวนี่ครับบอกเลยเด้อของคนมีใบขี้หูดหรือว่า มะกรูดเนาะ เอามาคั่นก็ได้พี่น้องเพื่อครับความคาวมันออกอีกเพิ่มเนาะ แลท้องอย่างดีพี่น้อง เอาอยู่เครื่องที่เราตำไว้มาใส่พี่น้องเอียนนี่หั่นเป็นตอนไว้แล้ว ใส่น้ำจักหน่อยนะพี่น้องล้างครก น้ำล้างครกนี่มันแซ่บได้อเป็นว่านะ แซ่บมือหน่อยนึงคนเลยที่ก็ได้พี่น้อง คั่นเอามันจะทั่วถึงดีนะ แต่มันแสบมือบ่อยนะ แซ่บนัว ผงน้ำปลากาวพอประมาณใส่ลงไปประมาณนี้พี่น้องใส่เท่านี้พอ เครื่องมันก็หอมอยู่แล้วพี่น้อง เอาเชียวมาใส่ขวบก่อนเนาะพี่น้อง นี่ ใส่อย่างนี้เลยคล้ายๆคล้ายๆอบเนาะเมนูนี่ เครื่องเคียงกับแบบอบกันแหละคล้ายๆอบเอียนเลยพี่น้อง เติมน้ำลงไปพี่น้องมันพอ ประมาณเนาะบ่ต้องใส่หลาย ทำนี้พอพี่น้อง เอาก็ปิดฝาไว้ก่อน เอาไปมาทาจนน้ำมันแห้งพี่น้อง ทิมไว้ประมาณ15นาทีแล้วพี่น้อง เปิดหม้อ โอ้ได้ทีแล้วพี่น้อง น้ำแห้งแล้ว โอ้สีสันครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
โอเค ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง มา จักคำก่อนเนาะ จ้ำเป๊ะลงไปเลย ฮ้อน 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 พี่น้อง โอ้ หอมเครื่องเคียงขนาด แซ่บพี่น้อง